Liftoff of mission forty-one D, the first flight of the orbiter Discovery, and the shuttle has cleared the tower.
Discovery, roger, go for deploy.
หากคุณขับยานอวกาศแล้วออกมาบนอวกาศ แล้วคุณพบเจอกับปัญหาแบบนี้ อ้าว ไม่ใช่ กดผิด หมุนเคว้ง หมุนเต้ง หมุนติ้ว แบบนี้บังคับควบคุมทางไม่ได้ นะ ผมมีวิธีแก้ครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ทราบวิธีแก้ก็มารับชมกันเลยว่าทำยังไงกันบ้างนะครับ โอ้โห ดูดิ หมุนติ้วกับทิวเขาแบบนี้ มันจะไปบินถึงดาวได้ยังไง เออ มันก็คงลำบากในการเล่นใช่ไหมครับ โอเค ไปดูวิธีแก้กัน ส่วนวิธีแก้นั้นก็ง่ายแสนง่ายครับ แสนจะ crazy เอ้ย แสนจะ easy ให้คุณเปิดโฟลเดอร์ที่ติดตั้งตัวเกมของคุณขึ้นมานั่นเองนะครับผม คุณติดตั้งไว้ได้ไหนก็ไปได้นั้นเลยนะ อ่า เมื่อคุณมาอยู่หน้าหลัก directory หลักของไฟล์เกมแล้วนะครับ ให้คุณเข้าไปที่ script folder นั่นเองที่เราลงสคริปต์กันเยอะๆนั่นแหละนะฮะ ให้คุณเข้าไปที่ folder space นะครับผม สำหรับใครที่ลง mod อ่า Grand Theft Space นะ space vehicle dot xml ตัวนี้ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยฮะ แล้วก็จะได้ไฟล์ notepad มาแบบนี้ ไฟล์นี้จะมีโค้ดเกี่ยวกับ space vehicle info อยู่นะครับผม ให้เราเลือก อ่า เครื่องที่เราอยากเอาขึ้นไปบิน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโมเดลนะครับ ก็คือเป็น อ่า เครื่องบินที่เราใช้นั่นเอง ตัว shuttle นี่ก็เป็น อ่า ยานอวกาศที่มันนั่นแหละนะครับ พุ่งสู่ฐานออกจากฐานอวกาศนั่นแหละ อะไรวะเนี่ย พวกนี้น่าจะเป็น อ่า เครื่องในเกมมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน Falcon พวกนี้ อ่ะ ตัวนี้เป็นชื่อนะครับ ให้เราเลือกสักลำหนึ่ง ผมเลือกหลักๆก็คือ shuttle เลยนะครับ ตรงนี้บรรทัดที่สองจะเป็น speed นะ ผมตั้งไว้ความเร็วที่ เก้าสิบเก้า นะครับผม อันนี้ก็เลือกลบเปลี่ยนค่าได้ตามที่คุณต้องการเลยนะครับ ตรงนี้นะ เก้าสิบเก้า แล้วสำหรับ อ่า ช่องนี้ Remain in orbit นะครับ ก็ไม่ต้องไปเปิดมันก็ได้นะครับ ผม default ไว้ค่าตามค่า default เลย ตัวนี้เนี่ยมันเป็นอ่าให้อยู่ในวงโคจรนะฮะ เออ มันจะบังคับเราเหมือนมันขับยังไงอะเวลาอยู่ในวงโคจรมันจะดึงดูดเราเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะไม่สามารถบินรอบๆได้ แต่ผมลองแล้วมันก็ไม่มีความต่างอะไรเท่าไหร่นะ เออ สาระมันอยู่ตรงนี้ครับทุกคนนะครับ อ่า ให้สังเกตตรงนี้ Rotation Multiplier ตัวนี้คือ Rotate ก็คือการหมุนนั่นเอง การคูณของการหมุนนะครับ ตัวนี้นี่แหละสาระสำคัญให้คุณเปลี่ยนเป็นเลขศูนย์ default มันจะมาหนึ่งใช่ปะไฟล์นี้ อ่ะ ลบแล้วเปลี่ยนเป็นศูนย์แล้วก็กด save แค่นี้เองครับ easy ปะเออ แล้วก็ไอ้ลำอื่นอะทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกัน ถ้าอยากจะใช้ลำอื่นลำลำไหนเป็นก็ลองมาแก้ลำนั้นแล้วกันนะครับ หรือไม่ก็ถ้าลำไหนไม่มีชื่อในนี้ให้ก๊อปโค้ดพวกเนี้ย เฉพาะโค้ดของตัวนี้นะครับก๊อปแล้วเปลี่ยนชื่ออ่าเครื่องบินของเราที่เราใช้นั่นเอง แล้วก็ใส่ค่าตามที่ผมบอกแค่นี้เองครับ เดี๋ยวไปดูผลกันว่าได้จริงหรือเปล่า ผมโม้หรือเปล่า ไปกันเลย save ยังวะ โอเค save ก่อน และตอนนี้เราอยู่บนยานแล้วนะครับ เตรียมที่จะปล่อยตัวจากท่าปล่อยยานนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ผลไหมสำหรับวิธีแก้ไขยานมันหมุนติ้วกับทิวเขา <laughs> มันจะได้ผลหรือเปล่าไปดูกัน
Liftoff of mission forty-one D, the first flight of the orbiter Discovery, and the shuttle has cleared the tower.
Discovery, roger, go for deploy.
แล้วเราก็มาสู่ห้วงอวกาศแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะบังคับนะฮะ ไปสัก อ่า ดาวอะไรดี มาสไม่ มูนอยู่ไหนวะ อ๋อ มูนอยู่นู่น โอเค ไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่อวกาศแล้วเสียงยานหายไม่มี อันนี้ยังเป็นที่มอดนะครับ มันไม่มีซาวในแต่ละเรื่อง เอ้ย ไม่ใช่แต่ละเรื่อง แต่ละสคริปต์นะครับ เออ ผมได้ไปไล่ดูแล้ว ไฟล์เสียงที่มันอยู่บนอวกาศมันไม่มีมาในมอดให้ เออ ประมาณนั้นแหละ เนี่ยครับ ไม่หมุนแล้วนะ เนี่ย เราผมเลี้ยวอะไรได้ปกติมันอยู่บนโลกมันอยู่บนดาวอื่นๆปกติมันจะเคว้งอยู่บนอวกาศอย่างเดียวเลยนะครับผมอ่ะตอนเนี้ยปกติละเห็นไหมเนี่ยปกติปกติแค่เลี้ยวเนี่ยมันก็หมุนเหวี่ยงละเนี่ยอันนี้คือตรงลงก็นิ่งๆขับปกติแล้วครับแค่นั้นเองครับอืมไม่ต้องไป gravity สมจริงอะไรขนาดโอ้ยเวียนหัว <laughs> ขนาดอวกาศนั้นหรอกโอ้โหมันควบคุมยากความจริงแค่นี้โอเคแล้วนะอืมเล่นแบบนั้นบังคับยากเวียนหัวตายเลยโอเค นี่แหละแก้ไขง่ายแค่นี้เอง easy ครับผมโอเคแล้วพบกันใหม่ใน จี ที เอ บ๊ายบายวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำปัสสาวะดูแลตัวเองด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ